สวัสดีค่ะนักเรียน นี้นะคะมาพบกับคุณครูสิริทิพย์ขาวสว่างนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาระบบบัญชีค่ะ เรื่องบัญชีแยกประเภท เราจะมาเรียนเรื่องความหมายของบัญชีแยกประเภทนะคะวัตถุประสงค์ของการจัดจดบันทึกรายการบัญชีแยกประเภท ชนิดของบัญชีแยกประเภท การใช้บัญชีคุมยอดและบัญชีย่อย รวมไปถึงผังบัญชีและรหัสบัญชีค่ะ ในส่วนของบัญชีแยกประเภทนะคะ หรือบัญชี Account นะคะ หมายถึงการบันทึกบัญชีที่ผ่านการวิเคราะห์และบันทึกจากสมุดรายการขั้นต้น มาจัดรวมอยู่ในบัญชีแยกประเภทเดียวกัน และเมื่อสิ้นงวดจะนำยอดดุลของบัญชีเหล่านี้นะคะ มาจัดทำรายงานการเงินได้แก่ งบกำไรขาดทุน และงบแสดงฐานะการเงินค่ะสำหรับสมุดซึ่งใช้บันทึกบัญชีเหล่านี้เรียกว่าสมุดแยกประเภทค่ะ การผ่านรายการหรือการ posting นะคะ หมายถึงการนำผลการวิเคราะห์รายการค้า ซึ่งบันทึกอยู่ในสมุดรายวันขั้นต้น ไปบันทึกในบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้อง ถ้าจำนวนรายการที่เกิดขึ้นมีมาก การผ่านบัญชีต้องใช้เวลามาก ดังนั้น ผู้วางระบบบัญชีจึงต้องหาทาง ให้ใช้เวลาในงานนี้น้อยที่สุด โดยการใช้เครื่องทุ่นแรงในงานบัญชี และออกแบบสมุดรายวันให้มีช่องเฉพาะ เพื่อให้มีการผ่านบัญชีโดยใช้ยอดรวมของช่องเฉพาะเพียงเดือนละครั้งนะคะ วัตถุประสงค์ของการจดบันทึกรายการบัญชีแยกประเภท ข้อที่หนึ่งก็คือเพื่อให้การค้า รายการค้าต่างๆที่มีชื่อบัญชีหรือประเภทเดียวกัน ได้ผ่านการวิเคราะห์รายการค้าและบันทึกในสมุดรายวันแล้ว มารวมอยู่ในที่เดียวกันตลอดงวดบัญชี ข้อที่สองเพื่อให้ทราบถึงยอดคงเหลือของแต่ละบัญชีในตอนสิ้นงวดบัญชี ข้อที่สามเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการจัดทำงบทดลอง ข้อที่สี่เพื่อให้งบทดลองมีขนาดสั้นลง เนื่องจากรายการค้าประเภทเดียวกันได้ถูกรวมไว้ด้วยกันค่ะ และข้อที่ห้าเพื่อให้ง่ายและสะดวกรวดเร็วในการจัดทำรายงานการเงิน ต่อไปนะคะ นักเรียนเรามาดูชนิดของบัญชีแยกประเภทนะคะ บัญชีแยกประเภทที่นิยมใช้โดยทั่วไปมีสองชนิด คือ หนึ่ง แบบตัว T สอง แบบบัญชีแยกประเภทสามช่อง เรามาดูตัวอย่างนะคะ แบบที่หนึ่งกันก่อน คือแบบตัว T นะคะ หรือบัญชีตัว T T Account นักเรียนสังเกตตารางนะคะ ครูจะแบ่งด้านซ้ายมือของนักเรียนเป็นด้านเดบิต ด้านขวามือคือด้านเครดิตนะคะ ในหัวหัวตารางนะคะ มีชื่อบัญชี เลขที่บัญชี ช่องวันที่ ช่องรายการ หน้าบัญชี จำนวนเงิน เหมือนที่ครูพูดไปในเบื้องต้นนะคะ ก็คือด้านซ้ายมือคือด้านเดบิต ด้านขวามือนะคะ ตั้งแต่ช่องวันที่ รายการ หน้าบัญชี และจำนวนเงินนะคะ เป็นช่องเครดิต ต่อไปไปดูแบบที่สอง คือแบบบัญชีแยกประเภทสามช่อง หรือบัญชีแสดงยอดดุลนะคะ ในส่วนของหัวตารางก็จะมีชื่อบัญชีเลขที่บัญชี วันที่ รายการ หน้าบัญชี ช่องเดบิต เครดิต และยอดคงเหลือค่ะ สังเกตได้ว่าทั้งสองแบบมีความแตกต่างกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างการผ่านรายการนะคะ จากสมุดทั่วไป นะคะ รายการค้าวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดบิตเงินสด หนึ่งหมื่น บาท รายได้ค่าบริการ หนึ่งหมื่น บาท ให้ดูนะคะ เราก็นำนะคะ บัญชีเงินสดนะคะ ไปใส่ในด้านบนของหัวตารางนะคะ เลขที่บัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ช่องรายการด้านเดบิตนะคะ ห้า มกราคม เนื่องจากเงินสดเนี่ยอยู่ด้านเดบิตนะคะ นักเรียน นักเรียนก็ ใส่ด้านเดบิตนะคะ ในช่องรายการใช้ชื่อบัญชีตรงกันข้ามนะคะ ก็คือช่องรายได้ค่าบริการนะคะ หน้าบัญชีคือรวหนึ่งหมายถึงสมุดรายวันทั่วไปหน้าที่หนึ่ง จำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ต่อไปเรามาทำแยกประเภทนะคะ รายได้ค่าบริการ นักเรียนก็นำบัญชีรายได้ค่าบริการนะคะ ไปใส่ด้านบนของหัวตาราง แยกประเภทนะคะ เลขที่บัญชี สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ บัญชีรายได้ค่าบริการอยู่ด้านเครดิต นักเรียนก็นำวันที่ ห้า มกราคมไปใส่ช่อง เครดิตนะคะ ในช่องรายการเราใส่ชื่อบัญชีตรงกันข้ามคือเงินสด หน้าบัญชีคือรวหนึ่งนะคะ จำนวนเงินคือ